Hi, my name is Sophia Gongthong, Family one, Room six, Number one, Student number one eight seven two nine สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำกระปุกออมสินค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีแกนกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วเราก็เอามาติดปืนกาวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ หลอดค่ะ เอามาแปะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝา ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เป็นสำหรับเอาไว้ปิดค่ะ และก็เจาะรูไว้ตรงนี้ค่ะ มีสองอันนะคะ เจาะนะคะ เพื่อเป็นการหยอดเหรียญนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปืนกาวค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็เอาหลอดนะคะ มาแปะตรงนี้นะคะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ ถ้าเกิดมันเกินออกมาก็ตัดก็ได้นะคะ แต่หนูไม่ต้องค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้หลอดในการแปะนะคะ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราไปโดนตรงกาวนะคะ มันอาจจะ ทำให้มือเราพองได้เลยนะคะ ค่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวหลอดนะคะ แปะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำอันต่อไป จน มันเสร็จเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องกดนะคะ เดี๋ยวมันก็แห้งเอง แล้วก็ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แปะ หลอดเสร็จแล้วกับปืนกาวนะคะ แล้วก็ ปิดให้แน่นๆเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะถ้าเกิดเราใส่เหรียญเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหลุด และเหรียญจะออกมา พอมันแน่นแล้วเราก็ปิดอันนี้นะคะ เราก็หักตรงนี้ออกมาค่ะ งอตรงนี้ออกแล้วเราค่อยแปะเหมือนเดิมนะคะ งอแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่งอนะคะ อันนี้มันก็จะไปติดกับตรงนี้มันก็จะหลุด ของตกแต่งแล้วก็จะเป็นริบบิ้นสีเขียวนะคะ ริบบิ้นสีเขียว เราก็จะห่อ ตอนนี้เราก็ผูกริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ลองหยอดเหรียญดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็ได้กระปุกออมสินที่สวยๆ เอาไว้หยอดกระปุกแล้วค่ะ เอาเก็บออมเงินนะคะ อ่าแล้วก็จะมาลองหยอด เหรียญดูนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ใจเจียน ประโยชน์ของ กระปุกออมสินอันนี้นะคะ ก็ช่วยลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็ทำง่ายค่ะ มีกระปุกออมสินเล็กๆ ที่ซื้อมานะคะ แต่เหรียญเราเยอะเกินไปมันก็ไม่พอ แล้วก็มาประดิษฐ์อย่างนี้ได้นะคะ มันก็สวยแล้วก็เหรียญได้เยอะนะคะ ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เป็นเหรียญสิบเหรียญบาท เหรียญสองเหรียญห้าสิบเหรียญห้าได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ